สวัสดีครับ ทริปนี้นาย Sangad จะพาทุกท่านไปพักผ่อนท่ามกลางสายลมสายหมอก บนยอดดอยม่อนแจ่มกันครับ โดยเดินทางตามทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์เจ็ด เชียงใหม่ฝาง พอถึงปตท.แม่ริมขาออก ก็วิ่งไปตามทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์เก้าหก แม่ริมเสมิง ผ่านน้ำตกแม่สา สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ไปถึงหมู่บ้านโป่งแยง เลี้ยวขวาไปตามทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์ห้าหนึ่ง ถนนช่วงนี้จะเริ่มแคบและโค้ง โปรดขับรถด้วยความระมัดระวัง และเราก็มาถึง ม่อนตะวัน ทางขึ้นสูงชันพอสมควร คืนนี้เราจะพักกันที่นี่ เพื่อจะได้ตื่นเช้ามาชมความงาม ของบรรยากาศยามเช้าๆของม่อนแจ่ม เย็นนี้เราใช้บริการอาหารเย็นจากครัวม่อนแจ่ม ชมบรรยากาศแสงไฟยามค่ำคืนของหมู่บ้านรอบๆม่อนแจ่ม มองเห็นได้ไกลมาก เพราะที่พักของเราอยู่บนยอดเขาที่สูงมาก อยากให้มาสัมผัสกันครับ รุ่งเช้าก็ได้ชื่นชม ความงามของบรรยากาศ สายหมอก อากาศหนาวเย็น ได้เห็นวิวทิวทัศน์ของภูเขาที่เต็มไปด้วยผักผลไม้ ไม้ดอกเมืองหนาว เต็มภูเขาสุดลูกหูลูกตา เป็นแถวลดหลั่นกันสวยงาม น่าประทับใจมาก เป็นผลผลิตที่สร้างรายได้ให้กับชุมชนตำบลแม่แรมเป็นอย่างยิ่ง ม่อนแจ่มเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตร สร้างขึ้นเพื่อช่วยเหลือชาวเขา ให้ปลูกพืชเมืองหนาวแทนการปลูกฝิ่น ตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า โดยเฉพาะโครงการหลวงหนองหอย นอกจากนั้น ม่อนแจ่มยังมีสถานที่น่าสนใจ น่าไปเที่ยวไปพักผ่อนไปสัมผัสอีกมาก เช่นไร่สตรอเบอรี่ปลายฟ้า สวนองุ่นอีเดน จุดชมวิวม่อนแจ่ม สกายวอล์กม่อนแจ่ม โป่งแยงจังเกิล และ อื่นๆอีกมาก รอทุกท่านไปสัมผัสกันครับ นักท่องเที่ยวก็มากันเยอะโดยเฉพาะเดือนธันวามกรา ช่วงฤดูหนาวน่าเที่ยวมาก ม่อนแจ่มมีที่พักไว้รองรับนักท่องเที่ยวหลากหลายรูปแบบ ทั้งบ้านพัก ห้องพัก เต็นท์ กระโจม ลองมาสัมผัสกันครับ รับรอง จะประทับใจในความงามของม่อนแจ่มไม่รู้ลืม การเดินทางไม่ไกล และยังมีจุดท่องเที่ยวน่าแวะตามรายทางอีกมากมาย ขอขอบคุณที่ติดตามชม โปรดติดตามทริปต่อไปสำหรับทริปนี้ สวัสดีครับ